โอ้โหมีดคมมาก เฮ้ยนี่ขนาดตรงแกนเห็ดยังเป็นไตอยู่เลยมาเลย
อืม
แต่มีดตัดไม่มีปัญหาเลยโอ้ใครซื้อมีดไปแล้วก็คุ้มนะ
เออ
อืม เนี่ยแข็งแข็งเนี่ยมีดเราหั่นสบายเลยดูดิ แช่ไว้อีกนิดนึงเพราะหั่นแบบนี้แช่แป๊บเดียวได้แล้ว
สวัสดีพี่ๆทั้งหนึ่งร้อยห้าท่านนะคะ
โอ้โห ขอบคุณนะครับที่เข้ามากันเยอะๆเลยเพราะว่าวันนี้คือต้องบอกเลยว่านี่คือพื้นฐานของการทำเห็ดหอมอย่าเรียกว่าพื้นฐานของอาหารเจ เรียกว่าพื้นฐานของการทำเห็ดหอมใครมีปัญหามาตลอดว่าเฮ้ยทำไมทำเห็ดหอมแล้วมันไม่อร่อยมันเปรี้ยวเนื้อมันเละมันไม่มีรสชาติเดี๋ยววันนี้ดูกันเลยพี่
ค่ะ
ผมก็ไลฟ์สดนะพี่นะใจเย็นๆนิดนึงมันจะไหลไปเรื่อยๆแต่ถ้าใครชอบดูแบบเร็วๆเนี่ยผมมีช่อง YouTube ชื่อว่าครัวเชฟบุ๊คภาษาไทยเราก็จะเอาไลฟ์สดนี่แหละไปตัด ให้มันสั้นลงเพราะฉะนั้นถ้าใครแบบอยากดูแบบเร็วๆหรือแบบเคยเห็นผมทำอันไหนแล้วจำสูตรไม่ได้ไปดูในนู้นได้เลยช่อง YouTube พี่เข้า YouTube แล้วพิมพ์ภาษาไทยว่าครัวเชฟบุ๊คก็เจอละ
กดติดตามได้เลยค่ะ
กดติดตามได้เลยมีทั้งคลิป พาไปกินร้านอาหารมีอะไรเยอะแยะเลยอ่ะอ่ะอันนี้เราแช่เห็ดไว้พอประมาณแล้ว คือผมต้องขออนุญาตพี่ต้องรอนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้ผมแช่เห็ดน้อยไปหน่อยผมแช่เห็ดแค่ประมาณสิบห้านาทีเห็ดเนี่ยมันต้องแช่อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆเลยพี่ก็มีหนึ่งชั่วโมงขึ้นหรือไม่ก็ประมาณสักจะให้ดีก็สองชั่วโมงแต่ถ้าอย่างน้อยๆต้องหนึ่งชั่วโมงขึ้นอ่ะอันนี้เราก็พักไว้ก่อนแล้วกันแช่ไว้ก่อน
อืม ค่ะ
ทีนี้ผมจะมาสอนน้ำปรุงเห็ด วันนี้เราทำเห็ดเยอะสูตรน้ำปรุงเห็ดที่ผมบอกเนี่ยจะใช้กับเห็ดประมาณสิบดอก สิบดอกแต่วันนี้เราทำประมาณสักยี่สิบดอกได้มั้งไหมเนาะ
ได้
แล้วผมจะทำเป็นสองสูตรเพราะฉะนั้นพี่จะทำประมาณสักสิบ สิบดอกไปถึงสิบห้าดอกใช้สูตรเดียวกันได้มาดูน้ำปรุงก่อนดีกว่าผมจะให้ปรุงไว้ก่อนเพื่อความสะดวกและรวดเร็ว นะครับตวงเลยอันนี้คือเราอันนี้ผมแทนช้อนโต๊ะนะ
ค่ะ
อ่า เราจะใช้ทั้งหมดนะครับซีอิ๊วขาวนะครับมันจะเข้มข้นนะคุณผู้ชมรสชาติจะจัดจ้านนะครับอันนี้เราทำประมาณตรงนี้น่าจะเกินยี่สิบดอกอยู่ประมาณยี่สิบห้าดอกผมจะใช้สองสูตรถ้าพี่ทำประมาณ สิบถึงสิบห้า ดอกใช้สูตรเดียวพอ
ค่ะ
นะ ปกติซื้อเห็ดหอมมาแพ็คหนึ่งอ่ะมันจะประมาณสิบกว่าดอกอันนี้ผมซื้อมาสองแพ็คพี่เพราะว่าเดี๋ยวผมจะรีวิวอาหารเจทั้งอาทิตย์ไง
ค่ะ
ทั้งสิบวันผมเลยทำอ่ะซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะครับ ซอสฝาเขียวสองช้อนโต๊ะครับ ไม่ไม่ต้องล้นนะพี่เอาแค่พอดีพอดีเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไป สองช้อนโต๊ะครับอย่างนี้ แล้วก็นี่ครับน้ำมันหอยอีกสองช้อนโต๊ะเออโทษครับน้ำมันเห็ดหอมอีกสองช้อนโต๊ะครับ
อืม
ก็เป็นเจก็ต้องน้ำมันเห็ดหอมแต่ถ้าเป็นช่วงไม่เจพี่ก็เปลี่ยนไปใช้น้ำมันหอยได้
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วใช้น้ำมันเห็ดหอมก็ดีมันช่วยส่งกลิ่นกันไงพี่
หอมนะ
ใช่มันเพิ่มกลิ่นให้กันอันนี้ก็อีกสองช้อนโต๊ะ
อ่าอย่างละสองนะคะ
ใช่ ผมก็เทหกบ้างอะไรบ้างนะกะกะเอานะพี่นะ
เข้มข้นมาก
อ่าเข้มข้นมากเออ อ่ะเผื่อเผื่อใครยังไม่ได้ซื้อของเราไปผมว่าง่วนเชียงก็เข้มข้นนะ
เห็ดหอมเข้มข้น ค่ะ
ลองใช้แล้วก็ถือว่าโอเค เอาละครับแล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายเนี่ยมันจะเป็นครึ่งเดียวมันจะไม่ออกหวานนะเพราะว่า เราทำไว้เพื่อเป็นวัตถุดิบไปปรุงเมนูอื่นในเมนูมันอาจจะหวานได้แต่ว่าตัวเห็ดมันจะไม่หวานมากเพราะฉะนั้นผมก็จะใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะแบบพูนๆไปเลยนะเน้นๆไปเลยก็คือช้อนกว่าๆนั่นแหละถ้าพูดตรงๆนะครับผม
สวัสดีพี่กองการค่ะ
ประมาณหนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งก็ได้ประมาณนั้น
ค่ะ
ให้มันมีหวานๆหน่อย นะครับแต่ถ้าใครไม่กินหวานลดได้ใครไม่กินเค็มปรับได้หมดทีนี้สิ่งสำคัญคือต้องคนให้ละลาย
หอม
ใช่หลายๆคนแบบคนไม่ละลายไง
หอมซีอิ๊ว
พอคนไม่ละลายปุ๊บน้ำตาลมันไม่ออกรสไง
อืม
เออ คนเสร็จปั๊บมันทำเหมือนเนื้อสัตว์เลยพี่เห็ดปรุงรสอ่ะ ก็คือเราก็เอาเห็ดมาหมัก
อืม
ก็เหมือนเราหมักหมูไงคือเวลาเรากินอาหารเจเราต้องยอมรับว่าเห็ดเนี่ยมันแทนเนื้อสัตว์
ค่ะ
แล้วเราก็คิดว่ามันเหมือนเนื้อสัตว์เลยพี่เราก็ต้องเอามาหมัก
บีบน้ำออกอืม
บีบน้ำออกนะ ถ้าไม่บีบแต่บีบไม่หมดไม่เป็นไรเหลือนิดหน่อยได้เข้าใจแต่ถ้าไม่บีบปุ๊บไอ้ถ้วยนี้จะแฉะหมดเลย
อืม นี่
อันนี้เราทำเยอะเราทำค่อนข้างเยอะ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 
เยอะแล้วเนี่ย ยี่สิบกว่าโล
อันนี้คือกินของผมเนี่ยผมทำครั้งเดียวแล้วอยู่จนจบเทศกาลอาหารเจเลยเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาแล้วผมเลยต้องฝากบอกพี่ว่าให้แชร์เอาไว้แล้วแชร์เก็บไว้หรือแชร์เพื่อนๆด้วยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพอวันพรุ่งนี้อย่างวันพรุ่งนี้ผมตั้งใจผมจะมาสอนอบวุ้นเส้นเห็ดอย่างเงี้ยผมก็ต้องใช้เห็ดตัวนี้งั้นผมจะไม่ได้สอนซ้ำเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนน่ะช่วยดูวันนี้กันไว้หรือแชร์กันไว้
อืม ค่ะขอบคุณเลขหนึ่งค่ะ
ครับขอบคุณเลขหนึ่งนะครับผม อ่าอันนี้แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยสมัยก่อนเราทำร้านอาหารเราใช้แบบนี้ตลอดแล้วใครจะมากินนะไม่ว่าจะเป็นเห็ดผัดเห็ดอะไรของเรานะทุกคนติดใจหมดไม่จืดไม่เปรี้ยว
ค่ะ
ถ้าไม่ทำแบบนี้เห็ดหอมนะแช่ไว้แล้วเอามาทำอาหารเลยนะเปรี้ยว ไอ้จืดยังพอทนแต่ไอ้เปรี้ยวเนี่ยมันกินไม่ไหวเนาะไม่เนาะ
อืมใช่
มันเหมือนเห็ดเสีย
ใช่ นี่อันนี้คือบีบน้ำออกแค่ นี่เลย
บีบน้ำออก อันนี้เยอะสงสัยจะเกินยี่สิบดอกแล้วก็คลุกไปเลยพี่คลุกซอสไปเลย
แต่ซอสคือเข้มข้นมาก
เข้มข้น มันง่ายนะพี่ขั้นตอนมันไม่ยากเลยแล้วก็มันทำให้เก็บไว้ได้นานด้วยนะผมต้องบอกงี้เลย
ค่ะ
คลุกให้ทั่วเลยพี่เหมือนเราหมักไว้เลย เนี่ยพี่ลองคิดดูดิว่าแค่แค่เห็นอย่างนี้นี่ยังไม่ทันจะผัดให้สุกยังดูน่ากินแล้วเลยไหม
อืมสีเข้มข้น
อืมมันดูเข้มข้นเลยไหม
ใช่แล้วก็หอมด้วยนะ
หอมเลยพี่
นี่ขนาดยังไม่ผัดนะเนี่ย
เนี่ยแล้วก็ทำครั้งเดียวนะรสรสมันจะจัดนะพี่มันจะเข้มข้นเหมือนเนื้อสัตว์พอรสจัดเนี่ยมันจะเก็บได้นาน
อื
จริงๆแล้วเวลาผมทำจริงๆผมใช้มือขยำด้วยเวลาทำที่ร้านเพราะมันทำเยอะ
ค่ะ
แต่อันนี้เราทำไม่เยอะเปิดวันนี้เราใช้กระทะเชฟบุ๊คขนาดยี่สิบหกเซนติเมตรพี่
ค่ะ
ยี่สิบหกเซนติเมตรทรงตื้นวันนี้มีโปรด้วยเดี๋ยวตอนท้ายมาบอกต้องบอกว่าแจกแหลกแล้วตอนนี้นะครับใส่น้ำมันมันจะใช้น้ำมันเยอะนิดนึงไม่ต้องตกใจ นะครับเนี่ยผมใส่น้ำมันทั่วเลยถามว่าทำไมน้ำมันเยอะเห็ดผมเยอะ ถ้าพี่ทำเห็ดน้อยใช้น้อยแล้วน้ำมันตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยถนอมอาหาร
อืม
ก็คือว่าเดี๋ยวเวลาที่พี่เอาไปเก็บอ่ะพี่เอาน้ำมันใส่ไปด้วยเหมือนเอาไปเค็มไปแช่ในน้ำมันนึกออกไหม
ค่ะ
มันจะทำให้ไม่เสียแล้วเวลาพี่เอามาผัดอย่างเงี้ยพี่เอาน้ำมันเห็ดมาใส่นิดนึงก็จะได้กลิ่นหอมด้วยเหมือนน้ำมันเห็ดหอม
อืม
ประมาณนี้ฉะนั้นเวลาพี่จะเอามาใช้ทำอาหารอย่างเช่นเอามาทำราดหน้าเอามาทำผัดหมี่เนี่ยตักออกมาให้ติดน้ำมันมานิดหน่อยได้เลยไอ้น้ำมันตัวนี้มันจะมีความหอมในตัวอ่ะ
ค่ะ
พอครับผมอ่ะโทษทีผมก็ลืมบอกขั้นตอนนี้ไป พอกระทะมันแค่อุ่นๆอย่าให้มันร้อนจัดเราไม่ต้องการให้เห็ดลงไปแล้วไหม้ซอสไหม้เราต้องการให้มันค่อยๆสุกเพราะฉะนั้นพอมันเริ่มอุ่นๆเนี่ยยังไม่ทันจะร้อนจัดเนี่ยใส่ได้เลยพี่ ใส่ลงไปผัดได้เลยแบบนี้ ครับใส่ลงไปผัดได้เลยอย่างเงี้ย รับรองอร่อยแน่นอน มีมีน้ำมันเยอะได้พี่ไม่เป็นไร เดี๋ยว
ผัดเลยนะคะ
ใช่ผัดไปเลยแบบนี้ เออบางคนถามว่าใส่พริกไทยได้ไหมผมผมไม่แนะนำพี่ ผมให้พี่มาใส่พริกไทยตอนเอามาปรุงอาหารเพราะอันเนี้ยมันคือเบสของการเอาไปปรุงอาหารอีกทีนึงมันไม่ได้เสร็จเลย
อืม
งั้นเดี๋ยวเราไปใส่พริกไทยตอนปรุงได้อันนี้เราผัดให้มันสุกผัดให้มันหอมใช้ไฟค่อนข้างอ่อนพี่ผมต้องการให้เห็ดสุกผมไม่ต้องการให้ซอสไหม้ถ้าที่ใช้ไฟแรงสิ่งที่เกิดคือซอสไหม้เห็ดไม่สุก
ค่ะ
นะครับ ถ้าใครกลัวว่าเห็ดจะแข็งไปหรืออะไรเติมน้ำได้พี่ไม่ต้องกลัวมันกระเด็นพี่นะครับเติมน้ำได้เลยเดี๋ยวน้ำมันเจอน้ำมันมันระเหยไปเองพี่ใช้ไฟอ่อนๆไว้ เราเติมน้ำหน่อยเสียดายนี้ ผมก็เสียดายน้ำไอ้นี้ขอเติมลงไปหน่อย นิดนึง นะครับเอาละ
อืม ค่อยๆผัดนะคะ
อ่าค่อยๆผัดเห็นไหมมันไม่ได้กระเด็นนะพี่เห็นไหม เพราะเราใช้ไฟอ่อน แล้วก็ผัดไปแล้วเดี๋ยวพอมันเดือดปุ๊บน้ำมันก็ระเหยไป
ขอบคุณเลขหนึ่งค่ะฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะพี่ๆทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบท่านนะคะ
ขอบคุณเลขหนึ่ง ฝากแชร์ไว้เลยนะ ฝากแชร์ไว้เลยนะเพราะว่าอันนี้คือพื้นฐานของการทำเห็ดหอมเลยร้านอาหารร้านไหนด้วยนะที่แบบยังทำเห็ดหอมโดยแบบเอาเห็ดหอมมาแช่น้ำแล้วเอาไปปรุงอาหารเลยนะลองเปลี่ยนมาดูนะครับผมรับรองว่ายอดขายจะปังขึ้น กระทะนี้ก็ร้อนดีเหลือเกินเนาะ นี่อุตส่าห์เปิดเบาๆแล้วนะ กระทะเรามันเป็นกระทะประหยัดแก๊สพี่มันร้อนกว่าเพชรสองเท่าอ่ะเนี่ยพี่ดูผมเปิดแค่เนี้ย เนี่ยร้อนกว่าเพชรสองเท่าทนทานกว่าเหล็กห้าเท่าอ่ะพี่ นี่อย่างนี้เลย คราวนี้พี่จะได้เห็ดหอมที่อร่อยมากๆเอาไปทำเมนูไหนก็อร่อย
ค่ะ
สมัยก่อนที่ผมทำไมจำได้เนาะพวกนี้ไม่ได้เอาไปทำเมนูอื่นหรอกพวกนี้เอาไปกินกันเลย
ใช่
ไมกินกับข้าวเลยแทนแบบเหมือนหมูหวานอะไรเงี้ย
ปีที่แล้วพี่บุ๊กก็ทำใส่ตู้เย็นไว้กินกับข้าวเลย
ใช่ผมก็จะทำใส่ตู้เย็นเอาไว้กินกับข้าวได้เลยช่วงกินเจคือคิดเมนูอะไรไม่ออกมีเห็ดปรุงรสอยู่จบเลยพี่
ใช่
อุ่นแล้วกินได้เลย
รสชาติมันจะออกเค็มๆหวานๆนะคะ
ใช่ถ้าใครชอบหวานมากก็เติมน้ำตาลไปอีก
อืม
รสชาติอะถ้าพูดกันตรงๆมันเหมือนหมูหวานอะ
อ่ะ ใช่ หนึบหนึบ
มันเหมือนหมูหวานเลยหนึบๆผัดไปเลยพี่ถามว่าจะรู้ได้ไงว่าสุกหรือยังผมแนะนำว่าพี่เอามาชิมสักชิ้นหนึ่ง
อืม
อ่าถ้าชิมปุ๊บมันมันสุกแล้วมันไม่แข็งแล้วก็โอเคถ้ามันยังแข็งอยู่หรือยังแข็งมากอยู่พี่ก็เติมน้ำลงไปได้อย่างที่ผมทำเมื่อกี้มันไม่กระเด็น
ค่ะ
อืม
มันก็เดือด
มันก็เดือดแบบนี้เลยพี่
เดือดคั่วเลยนะ
ที่ที่น่าตกใจคือแบบไฟอ่อนๆแต่เดือดดีจังดูดิ
อืม
ไฟแทบจะไม่ได้เปิดนะเดือดดีจังเลยประหยัดแก๊สกระทะเราอะใครใช้กระทะผมเนี่ยแค่ประหยัดแก๊สก็คุ้มแล้ว
ค่ะ
อืม
สวัสดีพี่ๆทั้งหนึ่งร้อยสามสิบท่านค่ะ
อืม
แชร์เก็บไว้เลยนะคะพี่ขา
ใช่เก็บไว้เลยแล้วเดี๋ยวช่วงท้าย
ใช้เห็ดอื่นได้ไหมคะ
เออสูตรนี้มันเหมาะกับเห็ดแห้งนะครับต้องบอกก่อน คือถ้าเป็นเห็ดอื่นพี่หมายถึงเห็ดสดใช่ไหมไม่ได้ครับพี่มันเละ
ค่ะ
สูตรนี้มันจะเหมาะกับเห็ดหอมแห้งอย่างเดียวเลยเพราะว่าเห็ดหอมแห้งมันมีความเหนียว
อืม
เวลาเอามาปรุงดีๆมันจะเหมือนเนื้อสัตว์แล้วมันทำเก็บเอาไว้ได้แต่ถ้าเป็นเห็ดอย่างอื่นนะพี่เอามาผัดแบบนี้นะแป๊บเดียวเละหมดแล้ว
อืม
เห็ดเข็มทองเนี่ยเละเลย
ค่ะแค่โดน
นะครับ แค่โดนก็เละแล้วเนี่ย อืม
น่ากินมาก
น่ากินหอมมากเลย ใครจะใส่พริกไทยหรือเนี่ยตอนเนี้ยสมมุติว่าพี่แบบทำไปแบบผมอย่างเงี้ยแล้วพี่ชิมก็ได้ตอนเนี้ยพี่ชิมแล้วเสร็จแล้วมันขาดรสอะไรพี่ก็เติมได้นะ
อืม
ฉะนั้นตอนหมักอ่ะพี่อาจจะไม่ต้องแบบใส่เยอะมากก็ได้เผื่อไว้เผื่อบางคนบอกว่าโหกินรสไม่จัดอย่างผมอ่ะผมทำแบบเปิดร้านอาหารไงเวลาทำในร้านนะ ยังไงต้องจัดไว้ก่อนพี่คนมาร้านอาหารส่วนใหญ่เขาจะแบบอยากได้รสชาติเต็มที่พี่
ค่ะ อืม หิวข้าวเลย
อืมเดี๋ยวผมจะเอามาชิมรสเนี่ยหนึ่งอัน หาอะไรมาใส่ก่อนร้อน
อืม
อืม อืม มาชิมได้ไหมร้อน
โอ้
ร้อนนะ
โอ้ยร้อน
แต่แต่เริ่มอร่อยแล้ว
อืม
อร่อยนะ
อืมแค่ซอสก็อร่อยแล้ว
อืมอร่อยนะ
อืม
อร่อยนะ ยังไม่สุกให้มันนิ่มอีกนิดนึง
อืม
อร่อยแล้วอะไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว
อืม หนึบหนึบ
มันไม่ใช่ทอดนะพี่มันเป็นผัดในน้ำมันเยอะๆเพราะว่าเห็ดมันจะออกน้ำมาเองเพราะฉะนั้นใครจะไปเข้าใจผิดว่าเป็นทอดไม่ใช่นะถ้าถ้าทอดจะเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งก็เป็นเห็ดทอดซีอิ๊วไป
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นหนึ่งมันจะไม่ได้ถูกทำจนเกรียมมันจะเอาแค่สุก แต่ตอนนี้พี่ว่ามันยังแข็งไปหน่อยไหมไม้ว่า
เริ่มกรึบกรึบ
เริ่มกรึบๆเนาะเดี๋ยวขอเติมน้ำอีกนิดนึงคือเหตุผลที่ผมทำแล้วมันแข็งเพราะผมแช่น้อยไปหน่อยคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมแช่เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะ
อืม แป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ
เออแป๊บเดียวเสร็จแล้ว อันนี้ของผมผมดันแช่แค่สิบห้านาทีไง เนี่ยเดี๋ยวน้ำหมดรอบนี้ใช้ได้แล้ว
อืมผัดไปเรื่อย
ขอขอน้ำมันหอยหน่อยดิ มันอร่อยแล้วแหละแต่รู้สึกว่าอยากได้เข้มกว่านี้เนี่ยพี่เติมได้ตอนนี้
ๆอืม
ใครชอบรสไหนก็เติม คือน้ำมันหอยอ่ะมันจะมีทั้งเค็มและหวานเวลาแบบอยากได้รสกลางๆผมก็จะเลือกเติมน้ำมันหอยง่ายสุดไงถ้าเติมแต่ซีอิ๊วมันก็จะเค็มอย่างเดียวใช่ไหมเติมแต่น้ำตาลก็หวานอย่างเดียว
ค่ะ
ก็เอาน้ำมันหอยแล้วกันได้เค็มได้หวานได้สีด้วยดูดิน่ากินเลย เดี๋ยวน้ำน้ำหมดน้ำระเหยหมดรอบนี้พอแล้วเนี่ย เนี่ยพี่เก็บไว้เนี่ยโอ้โหสบายแล้วก็นี่ให้ดูนิดนึงเดี๋ยวใครซื้อกระทะเราจะแถมตะหลิวให้ตะหลิวเราใช้ได้จริงนะพี่เห็นไหมเดือดๆเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีปัญหาเลยพี่ดูดิ โอ้พอใส่น้ำมันหอยลงไปแล้วเป็นซอสเลยอะโคตรเจ๋ง น่ากินมากดูดิ
อืม
พี่แต่นิดนึงนะ ถ้ากระทะพี่ไม่ดีพี่อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะพี่ดูกระทะผม
พี่อาจจะต้องขูดนะคะ
ต้องขูดนะเพราะว่ามันมีทั้งซอสน้ำมันหอยทั้งน้ำตาลเนาะ
น่าทานมากค่ะ
ใช่แล้วเนี่ยแทนเนื้อสัตว์ได้เลยพี่กินเจ เวลาจะทำผัดหมี่ทำอะไรก็ตามแล้วต้องใส่เห็ดหอมอบวุ้นเส้นผัดหมี่หรือแม้กระทั่งเอาไปต้มจับฉ่ายใช้เห็ดหอมแบบนี้อร่อยแน่นอนไม่มีเปรี้ยวไม่มีขิว
อืม ค่ะ
โหกระทะสุดยอดเลยมาให้ดูกระทะดิ
ไม่มีติด
พี่ดูกระทะดิ สุดยอดอะตะหลิวก็ไม่เป็นไรเลยดูดิ
ค่ะ
เจ๋ง นะเดี๋ยวตอนท้ายจะบอกโปรกระทะด้วย
อร่อยตอนกินเจ
แต่จริงแล้วสูตรนี้ไม่เจผมก็ใช้นะ
อืม
แต่แค่ผมใช้น้ำมันหอยปกติไง
ค่ะ
เนี่ยได้แล้วตอนนี้ได้แล้ว ถามว่าที่ผมบอกเนาะอยากรู้ว่าได้หรือยังคือชิมเอามาชิม
ค่ะ
ถ้ามันไม่แข็งนี่คือได้แล้ว นี่แล้วเราทำกันจนเดือดขนาดนี้เราใช้ไฟแค่นี้ตลอดเลยนะโคตรประหยัดแก๊สเลยดูดิ
อืม ไฟอ่อน
นี่เออประหยัดแก๊สมากเลย กระทะมันร้อนดีนะ ดูดิ อ่ะคราวนี้ได้แล้วพี่แน่นอนชัวร์ อร่อยแน่นอนขออีกสักคำ
ๆมัน
หิวเลยอ่ะ
แล้วแบบมันหอมมันแบบ
มันหอมมันหอมมันโดนน้ำมัน
สวัสดีพี่ปอมค่ะ
หืม
ได้เลย
อยู่เลยมั้ง ข้าวเลย
ค่ะข้าวคลุก
พริกไทยเวลา ใครจะเอาไปใช้ก็เติมพริกไทยก็ได้นะ
ค่ะ
วันนี้เราคงไม่มีเด็กกินเนาะ
ไม่มี
เราพริกไทยไปเลยนะ
ใส่ให้หอม อื้อหือ
โหอร่อย นี่ถ้าถ้าไม่ใช่เจก็เป็นแบบ ไอ้นี่ไปเลยนะ ใส่กระเทียมพริกไทยเป็นเห็ดทอดกระเทียมพริกไทยไปเลย
สั่งมาแล้วค่ะกระทะหนึ่งชุดใหญ่อยากได้อีกหนึ่งใบเล็กให้คุณแม่
อ่าเดี๋ยวผมบอกโปรให้นะพี่ตอนท้ายวันนี้มีโปรด้วยหนึ่งใบเล็ก
ข้าวหน้าไก่ต้องเข้าแล้ว
เออน่ากินนะพี่
ราดเนาะ
ไม่ได้เราต้องเป็นข้าวหน้าเห็ดหน้าเห็ดเดี๋ยวผมทำสอนทำข้าวหน้าเห็ดข้าวหน้าเต้าหู้ดีกว่าเออมาอ่ะเสร็จแล้วพี่เนี่ยแค่นี้ง่ายๆทีนี้วิธีเก็บนะผมจะให้พี่ดูอะไรนิดนึง
ช่วงนี้เจ อ่า ได้แล้ว เดือดเดือด
เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวนี้ด้วยนะพี่ดูนะ นะอันนี้ใช้แล้วอันนี้เป็นรอยอะไรเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ น่าจะยังล้างไม่สะอาดเดี๋ยวเอาใหม่ มีไหม
ไม่น่ามี
นี่อ่ะใบใหญ่ อ่ะอยู่นี่ นี่อ่ะโอเคมาแล้วนี่ พี่ดูนะน้ำมันเดือดๆเลยนะ กล่องซิลิโคนเราพี่
อื้อหือ
ไม่มีปัญหาพี่
เนี่ย
ไม่มีละลายพี่ผมบอกได้เลยกล่องซิลิโคนเราของจริง
ร้อนๆเดือดๆเมื่อกี้นะคะลูกค้า
แล้วดูกระทะดิอ่ะซอสเหนียวๆพี่ดูดิ
โอ้โห
ไม่มีอะไรเลย
อันนี้ก็อันนี้ก็เวอร์เกิน
อันนี้ก็เวอร์เกินแล้วนี่กระทะใบเก่าด้วย
อันนี้ซอสคือแบบน้ำมันหอยซีอิ๊วน้ำตาลนะคะ
อ่ะ แล้วพี่ดูกระทะดิกระทะเก่านะใช้มาแปดได้สิบเดือนแล้วอะ
ค่ะ
สิบเดือนแล้วก็ยังไม่ติดพี่เพราะฉะนั้นนี่คือบทพิสูจน์ที่ดีกว่าการฟังโฆษณาใดทั้งสิ้นเพราะว่าใช้ให้ดูว่ามันใช้ได้จริง
ค่ะ
อ่ะก็
ค่ะ
โอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
กระทะเชฟบุ๊คสุดยอดเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากประเทศเกาหลีนะครับทำมาจากวัสดุไทเทเนียมพลัสและก็กราฟีนนะครับผมร้อนเร็วกว่าเพชรถึงสองเท่าทนทานกว่าเหล็กถึงห้าเท่าทำเมนูไหนก็ไม่ติดใช้ไฟแรงก็ไม่มีปัญหาและก็ใช้ได้กับเตาทุกชนิดไม่เป็นอันตรายกับร่างกายมนุษย์ผลิตโดยบริษัทแฮปปี้คอเกาหลีของแท้แน่นอนใครที่สนใจอยากทำอาหารสนุกทำอาหารปลอดภัยนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเรามีโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่ครับ